สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองถอนแอป Q Lucky Market ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจแอปนี้นะครับ อยากลองเล่นดูนะครับ ก็สามารถไปตามได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องดูผมถอนก่อนนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่อยากจะหาเหรียญนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ใต้ล่างคลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ คลิปที่ได้ทำการสอนหาเหรียญไปนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ถอนเข้า True Money Wallet นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถอนแบบไหนนะครับ จะมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับการถอนพวกต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับทุกคน แทนเพื่อนรอก่อนนะครับ แล้วก็การถอนนะครับสำหรับใครยังไม่รู้นะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงมุมบนเลยนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่นะครับว่าถอนนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ เอาทำไมมันอยู่เฉยๆก็กดเข้าโฆษณาให้เราเองนะครับเรียนเพื่อนรอก่อนนะครับ โฆษณาแอปนี้นะครับ จะมาให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้กดอะไรก็เข้ามาให้เราเองแล้วนะครับสำหรับโฆษณาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ประมาณตัวนี้น่าจะต้องรอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามีตัวกากบาทนะครับ สามารถกดคลิกออกได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดถอนได้เลยนะครับ นี่การถอนก็จะเป็นการถอนรูปแบบแบบนี้นะครับ ราชอาณาจักรเพื่อนๆสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสลับภูมิภาคนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถอนเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกบราซิลนะครับ ถอนพวกต่างประเทศนะครับ ถ้าไทยก็จะเป็น True Money นะครับ นี่ ยู เอส เอ นะครับ นี่ก็จะเป็น PayPal PayPal ส่วนมากจะเป็น PayPal นะครับ การถอนขั้นต่ำนะครับ ก็แล้วแต่บางตัวนะครับ บางตัวก็จะใช้เหรียญเยอะนะครับ บางตัวก็ใช้เหรียญน้อยนะครับ อย่างเช่น ประเทศไทยของเรานะครับ ใช้เหรียญน้อยมากนะครับ แค่ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญเองนะครับ แล้วก็สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ หนึ่ง บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สองร้อย บาทนะครับ จะถอนได้ วันละครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะใช้เหรียญทั้งหมดนะครับแปดล้านแปดแสนเหรียญนะครับ เพื่อไม่เป็นการทำคลิปนี้นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถอนลองดูเลยนะครับ กดถอนตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ให้เพื่อนใส่เบอร์ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการใส่ก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดยืนยันกันด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยืนยันว่าทำการใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถ้าเราทำเสร็จนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนรอก่อนนะครับ โฆษณานะครับ ตัวนี้ยาวประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับ ก็พอสมควรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนรอก่อนนะครับ โฆษณาตัวนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าเพื่อนจะต้องรอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ เจ็ด นะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆรอก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ เงินจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ จะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาลุ้นดูกันเลยนะครับ ถ้าแอปนี้นะครับไม่สามารถหาเงินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ทิ้งลิงก์แอปไว้ให้เพื่อนๆนะครับ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการถอนเฉยๆนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ นี่ก็กดคำขอร้องสำเร็จนะครับ จะได้รับภายในหนึ่งวันทำการนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ นี่กดถอนเงินนะครับ ไหนล่ะทุกคน นี่การถอนล้มเหลวทุกคน ทำไมเป็นการถอนล้มเหลวทุกคน น่าจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองถอนตัวนี้ใหม่ก็น่าจะไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับ เพราะว่าการถอนล้มเหลวเหมือนพี่คนนั้นเลยนะครับ ที่เขาได้ทำการถอนไปนะครับ แล้วก็เป็นการล้มเหลวเหมือนผมเลยนะครับ ก็ถือว่าแอปนี้นะครับไม่สามารถหาเงินได้จริงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไม่ทิ้งตัวลิงก์แอปไว้ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวการหาเหรียญนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์นะครับสำหรับสอนหาเหรียญไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับไม่สามารถหาเงินได้จริงนะครับ บางคนก็อยากเล่นเฉยๆก็มีนะครับ ทุกคนนี่เพื่อนๆสามารถกดเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเฉยๆนะครับ แบบไม่ต้องถอนนะครับ เล่นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องถอนนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์แอป หรือว่าเกมนี้ไว้ให้เพื่อนๆเล่นนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ